อ่ะก็ทักทาย FC ทุกคนนะครับผม สำหรับวันนี้เนาะลาวสตาร์นี่ของงดไว้ก่อนนะ2-3วันนี้ไม่มาเลยนะครับ ก็ ของงดลาวสตาร์นิดนึงก็ปรับเปลี่ยน คือเขาไม่เดินตามสูตรเดิมนะครับ นะลาวสตาร์เมื่อวันส่วนฮานอยนี้ก็ยังเดินดีนะครับ <coughs> เดินดีเมื่อวานผมให้เด่น 90 เนาะก็รอบไหนมาบ้าง เฉพาะกิจ 815 194 เข้าเด่นนะครับ 15 94 94 ตัวเจาะนะครับ เฉพาะกิจ กิจ 94 ล่างนะครับ ส่วนกาชาด 7268 นะครับ สูตรเด่นหลุดนะครับ พิเศษ 66 กับ 67 ตรงนี้ไม่มีนะครับ 66 67 90 ไม่มี ปกติ ออก 50 18 นะครับ เข้าเด่นนะครับโอ้2ดาวนะครับ ปกติแล้วก็ตัวเจาะ 95 96 97 กับ 80 50 68เข้า 05 ตัวกลับนะครับ ก็เป็นตัวเน้นด้วยนะครับ นี่ปกติตรงนี้ก็มานะครับ ตัวเน้น ที่ปกติ นะครับ เจาะรอบก็เข้านะครับ เข้าเด่น0ผ่านนะครับ ปกติ หลายคนที่จับตาปกติมากเลย <laughs> บอกให้เน้นรอบปกติให้หน่อย VIP นะครับ ออก 951 กับ 22 โอ้ตรงนี้หลุดนะครับ เด่นไม่มา 95 ตัวเน้นอีกแล้วนะครับ ตรงๆ ออกอะไรนะ 995 3 ตัว 995 นะครับ VIP ส่วนพัฒนานะครับ พัฒนาออก 24 24 เข้าเด่นนะครับ 24 แล้วก็ 59 เอ้า ตัวเดียวกันนะครับ นี่ใครตามรอบหลัง นะครับ ปก V พัด <laughs> พัฒนา แย่งกับตัวเดียวกันนะครับกับ VIP 95 นะครับ สรุปเข้า 4 รอบนะครับ กิจ ปก V พัดนะครับ โอเคเลยเจาะปกก็มานะครับ สุดยอดนะเมื่อวาน <laughs> ทำไมเราพัฒนาไม่มาอย่างนี้บ้างนะครับ เราพัฒนานี่ สุยหน้าสุยหลังสุยข้างอยู่นะ <laughs> นะโอเคนะครับ มาดูของวันนี้กันฮานอยลาวสตาร์ของงด วันนี้เจาะนอยอย่างเดียวไว้ก่อน นอยวันนี้ผมดูตัวเด่นแล้ว มันเด่นกระจายนะครับ วันนี้เจาะยากมาก เจาะยากมากก็เลือกตัวนี้ก็แล้วกัน5กับ6นะครับ เจาะยาก <coughs> มี5อะไรบ้างนะครับ ก็จะมี 51 52 56นะครับ 58 59 61 62 68 69นะครับ51 52 56 58 59 61 62 68 69นะครับ ระวังเบิ้ลด้วย55 66 3ตัววันนี้เจาะไปที่951นะครับ851 2ชุดนะครับ มาดูเด่นรอบก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเน้นกิจเด่น01กาชาดนะครับ45ส่วนพิเศษนะครับพิเศษเขาจะเด่นที่67 67 61 71ได้นะครับ แล้วก็ ปกติจะเด่นที่56 VIP เด่นที่34แล้วก็พัดจะเด่นที่9กับ0นะครับ9กับ0 รอบไหนน่าจะมี1มีอะไรบ้างเนี่ยก็จะมีกิจอาจจะมีนะ กบกับ51อะไรประมาณนี้กาเล็กๆพิเศษไม่กล้าฟันธงอาจจะมีส่วนปกติให้2ดาวนะครับ <laughs> พัดอาจจะมานะครับ V ไม่มั่นใจนะครับอาจจะไม่มี นะปกติให้5 6เลย อ่ะทีนี้ มาดูเด่นนะครับเด่นก็จะมี59นะครับ59 51 61นะ58 69มาบ่อยนะครับ <laughs> 5บ่อย ทีนี้ปกจะเจาะยังไง ปกผมว่าผมลอกมาหมดเลยนะ ไม่ต้องแยกก็ได้มั้งเนี่ยเอา9ชุดนี่แหละไปเล่นปกก็ได้นะ ผมว่านะ ก็ระวังเบิ้ลนะปก ก็ปกติก็จะเด่นที่56นี่แหละ วันนี้ผมเลือก56มาอยู่เพื่ออาจจะเป็นชุดเจาะกับ9อะไรประมาณนี้ได้แล้วก็1ของกิจนะครับ1ปกก็จะถ้าจะเน้นปกนะผมให้ไปที่51 52นะครับ51 52 51 52 56 6 1นะครับ62รองที่58 59 68 69นะครับ <coughs> นะ เจาะ9ชุดเลยนะก็ มองดูยากนิดนึง ระวังเบิ้ลนะกันเบิ้ลนะ รอบนี้ระวังเบิ้ล ถ้าเบิ้ลก็คือ5566นะครับ อาจจะเยอะไปนิดนะวันนี้ ตัวเลขมันซ้ำกันนะผมกลัวเบิ้ลนะครับมันเคยมีรอบหนึ่งที่มันมา ซ้ำกัน8 8 2ครั้งแล้วมันมา88ก็ระวังเบิ้ล5566ถ้าเบิ้ลก็คือ5566นะถ้าไม่เบิ้ลก็คือ มาตัวที่ผมเจาะเลย ปกผมเน้นอะไรผมชอบ51นะครับ51 61นะ แล้วก็52นะครับ56นี่ ปกตินะครับ มันเด่นที่ข้างบนเนี้ยไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวรองแล้วก็กันในตรงนี้58 59 68 69ถ้ามาตามตัวเด่นมันจะมาตัวนี้51 52 56แล้วก็ไอ้ตัวเบิ้ลนี้ก็ระวังไอ้ตัวนี้ตัวเบิ้ลจริงๆ3ตัวผมก็จับให้เม็ดเดียวจากตรงนี้นั่นแหละเลือกอะไรดี8หรือ9ดีหรือมันจะมาเบิ้ลเนี่ยแหละ5 5 6นะ <laughs> กลัวเบิ้ลจริง556อ่ะมันเคยมานะครับ มันชอบทำแบบนี้ด้วยถ้าไม่เบิ้ลก็จะเป็น51นี่แหละที่ผมชอบมากที่สุดนะครับ51หรือ61อ่ะ ก็คือ เอา8หรือ9ดีสองชุดเนี้ย นะ เลือก8หรือ9เมื่อวานออก518ขอเป็น951ก็แล้วกันเนาะ951อันนี้ผมลอกมาจากปก เลยนะครับ951 <laughs> อันนี้ของปกนะครับ ตามนี้นะครับอันนี้ก็ลอกมาจากตรงนี้หมดเลย <laughs> เอาก็ให้ระวังเบิ้ลระวังเบิ้ลรอบปกระวังเบิ้ลรอบหน่อยก็ระวังเบิ้ลรอบปกก็คือ5566นะถ้ามันไม่มาตัวนี้มันจะมา556เต็มๆไอ้ตรงนี้แหละเนี่ยอันนี้ก็คือชุดเน้นที่ผม และมองสูตรมันอาจจะมาชุดตัวนี้ถ้ามันไม่มาชุดนี้มันก็จะมา ตัวรองตรงนี้คือกันไว้นิดนึงก็คือกันนะครับชุดรองวันนี้ผมเน้นที่ข้างบนนี้1 2 3 4 5 5ชุดนี้นะครับ โชคดีทุกคนสำหรับใครที่ตามฮานอยวันนี้นะครับสวัสดีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ นี่